ชื่นใจค่ะลาเปซ่าดอยมูเซอร์ค่ะกาแฟสดแท้ๆค่ะ เราก็ได้มาที่นี่นะคะ ตอนนี้เราจะมุ่งสู่ เชียงใหม่แล้วค่ะ อร่อยมาก
อิดอิดนะคุณ
บุญยิ่งแล้วได้แอ่วเมืองเหนือ เมืองที่งามเหลือเมื่อไปได้อู้กำเมือง
จากการ
เมืองพระลอวัดจอแฮรุ่งเรือง พระบาทมิ่งเมือง เมืองแปงามแต่เสียมใจ
แอ่วเมืองน่านล่องลำน้ำน่านแก่งหลวงตระการสานซาโคดหินน้อยใหญ่
แล้วแต่จะได้อยู่คู่กัน
พระธาตุแจ้งแจ้งใส สุขใจซึ้งใจไหว้พระเป็นสี
เมืองละก่อนนครเขลางรถมาลำปางนั่งพลางนึกเพลิดเพลินดี
พระธาตุลำปางหลวงนะคะ ก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดจากช่องเล็กๆนะคะ ที่เรียกว่าพระธาตุกลับหัวค่ะ ลองมาดูนะคะ จากช่องเล็กๆตรงนี้เห็นไหมคะ เมื่อสอดส่องมากับแผงเนี่ยผ้าปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดเป็นพระธาตุกลับหัวที่เขาว่ากัน
งงอ่ะ
เขตแม่สายไปแอวเจียง
ขอเชิญชวนนะครับ
การร่วมทำบุญ
ผ้าป่าลอยฟ้า
ป่าลอยฟ้าถวายป่าลอยฟ้านะคะ
สำหรับองค์พระธาตุลำปางหลวงนี้นะครับตามตำนานของล้านนานะครับ
นี่ถวายเป็นบูชาลอยฟ้านะคะ ร่วมอนุโมทนาทำบุญทำบุญ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ
อันนี้ก็กล่าวว่าเป็นองค์พระธาตุที่ประจำปีเกิดปีฉลูปีวัวนะครับ วันนี้ท่านใดที่จะดูเงาพระธาตุนะครับ หรือว่าพระธาตุหัวกลับที่เกิดจากแสงหักเหทำให้ปรากฏเป็นรูปเงาพระธาตุ
ไม่เข้ารู้สึกดีจังเลยค่ะได้มาทำบุญนะคะจากพระธาตุนี้นะคะเขียนจากรูเล็กๆข้างในก็จะเห็นพระธาตุนี้นะคะ
ท่านใดที่จะร่วมทำบุญก็ขอเชิญนะครับ
อันนี้เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีฉลูนะคะ
ตามแต่ศรัทธาบริจาคนะครับก็ขอเชิญนะครับ
ถ้าใครเกิดปีฉลูก็มาสักการะไหว้บูชาได้ค่ะ
มาที่โต๊ะรับบริจาคจุดที่เช็คประชาสัมพันธ์
เมืองละปูนลำพูนโสภาสวยงามวัดวาปูจาวัดเก่าบ้านปาง
แอวสาว